สวัสดีค่ะนักเรียนจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ นักเรียนได้ลองหาผลคูณและผลบวกนะคะ เพื่อหาตัวเลขต่างๆแล้วนะคะ เราก็จะได้ว่าจำนวนที่มีผลคูณเท่ากับ 21 และบวกกันได้เท่ากับ 10 ก็คือ 7 และ 3 นะคะจำนวนที่มีผลคูณเท่ากับลบ12 บวกกันแล้วได้ลบ4 ก็คือลบ6และ 2 นะคะ ที่มีผลคูณได้เท่ากับลบ16 บวกกันแล้วเท่ากับลบ8 ก็คือลบ4และลบ4นะคะ ถ้าพูดถึงการแยกตัวประกอบก็จะได้จำนวนที่นักเรียนนึกเลยค่ะ ก็จะได้ว่า x ลบ6เลยนะคะ และ x บวก2 แยกตัวประกอบเป็น x ลบ4และ x คูณกับ x ลบ4นั่นเองสำหรับที่มาที่ไปนะคะ ก็มาจากจำนวนที่มีผลคูณเท่ากับ 21 นะคะ มาจาก 21 ตรงนี้นะคะ ลบ12 มาจากตรงนี้ 16 มาจาก 16 นะคะ และ 10 นะคะ ก็มาจากจำนวนตรงนี้นะคะ ของพหุนามนะคะ ลบ4ค่ะ ลบ8ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาลองพิสูจน์กันค่ะ ว่าเท่ากันได้อย่างไรนะคะ ข้อแรกนะคะ x บวก 10 x กำลัง2บวก 10x บวก 21 นักเรียนจะแยกได้เป็น x บวก 7 กับ x บวก 3 นะคะ ลองพิสูจน์ x คูณ x กลายเป็น x ยกกำลัง2ค่ะ x คูณ 3 กลายเป็น 3x 7คูณ x กลายเป็น 7x 7คูณ 3 ได้ 21 นะคะ ก็จะได้ว่าพหุนามตรงนี้นะคะ บวกกัน 3x เมื่อรวมกับ 7x ก็จะได้เท่ากับ 10x นั่นเอง ก็จะพบว่า x ยกกำลัง2บวก 10x บวก 21 สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น x บวก 7 คูณกับ x บวก 3 ซึ่งเท่ากับจำนวนที่นักเรียนนึกนั่นเองต่อไปลองพิสูจน์ดูข้อที่ 2 ค่ะ x ยกกำลัง2ลบ 4x ลบ 12 นะคะ นักเรียนสามารถแยกตัวประกอบเป็นจำนวนดังนี้นะคะพหุนามดังนี้ก็จะกลายเป็น x ลบ6คูณกับ x บวก2นะคะ ลองคูณดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ x คูณ x กลายเป็น x ยกกำลัง2 x คูณ2กลายเป็น 2x ลบ6คูณ x ได้ลบ 6x ลบ6คูณบวก2ได้ลบ12นะคะ จากนั้นนักเรียนก็ลองบวกพจน์หรือพหุนามที่สามารถบวกกันได้นะคะ 2x ลบ 6x ก็จะได้เป็น ลบ 4x นั่นเอง ซึ่งก็จะพบว่ามีผลคูณที่เท่ากัน ก็สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น x ลบ 6 กับ x บวก 2 นั่นเอง ทีนี้ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ในกิจกรรมลองแยกตัวประกอบของพหุนามต่อไปนี้นะคะ ข้อแรกครูได้ลองทำให้ดูแล้ว ก็คือจำนวนที่คูณกันแล้วได้ 20 นะคะ บวกกันแล้วได้เท่ากับ 9 นั่นเอง ก็จะได้เป็น 4 คูณ 5 ใช่ไหมคะ 10 คูณ 2 หรืออาจจะมีเลขคู่อื่นๆอีก แต่เราจะพบแล้วว่า 4 คูณ 5 ได้เท่ากับ 20 นั่นเอง และ 4 กับ 5 รวมกันแล้วได้เท่ากับ 9 ก็จะได้ว่าจำนวนที่สัมพันธ์กับ 20 และ 9 ก็คือ 4 และ 5 นะคะ ก็จะสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น x บวก 4 x บวก 5 นั่นเอง ลองนำดูข้อที่ 2 นะคะ เป็นต้นไปนะคะ ให้นักเรียนลองทำลงในสมุดนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ